ต่อไปเลยครับเรื่องนี้น่าสนใจแต่ว่ายังไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ Vertical Farm หรือที่เรียกกันว่า Plant Factory เราทดลองทำนะครับเดี๋ยวจะไปตั้งแห่งแรกที่ภูเก็ตครับ แล้วอาจจะไปเที่ยวอาจจะไปที่กระบี่ด้วยนะท่านสส <laughs> Vertical Farm ครับเราไปทดลองทำที่แม่เมาะ3จุดเรียงกันเลยนะครับ Vertical Farm Evap Farm แล้วก็โรงเรือนธรรมดา เชื่อไหมครับ 7-8 เดือนที่ผ่านมาเราพิสูจน์แล้วว่า ลงทุน Vertical Farm แพงที่สุดครับแต่ว่าได้ยิว ดีกว่า ได้ยิวดีกว่า นี่คือความยั่งยืน เป็นการบริหารพื้นที่50ตารางวาให้มียิวเท่ากับ50ไร่ ทดลองกันมาแล้วครับ นี่เป็น use case ที่ให้ดูนะครับ ประเทศไทยต้องภูมิใจนะครับ ผมถึงชื่นชมแล้วก็เคารพนับถือ ความมุ่งมั่นของรัฐบาลแห่งนี้อย่างมาก อย่างมาก